สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วในเกม Tomb Raider ไออันนี้ก็คือดินแดงแห่งเมืองหิมะ <laughs> ก่อนนี้ฤดูกาลเยอะจริงๆ ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว มีหมดไม่เกี่ยวครับที่นี่ มีทั้งปล่องภูเขาไฟ ไม่ใช่ มันคือไฟ ไฟเผาเหรอ อุ๊ยฮิไม่ใช่ <laughs> พี่มิโกะไอ้นี่คือแซม แซมเพื่อนของเรา เฮ้ย ปล่อยแซมเพื่อนของฉันนะ เจ้าจะทำอะไรได้ เจ้าไม่มีทางช่วยรอนได้หรอก ยังไงข้าก็จำเป็นต้องใช้รอน แต่ว่าจะยืนคุยกันตรงนี้เหรอ ลมมันแรงนะ เข้าไปข้างในไหม โอ้ ได้ได้ได้ เข้าไปข้างในกันดีกว่า อย่างน้อยๆมันก็ <laughs> ไม่มีลมกันโชกนะนะ เอาชิบหายแล้ว มันเข้าไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เข้า <laughs> เราจะช่วยฮิมิโกะแล้วก็ เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะช่วยแซม <laughs> นี่ชอบจำผิด เราจะช่วยแซมก่อน มันเข้าไปแล้ว เราต้องตามเข้าไป ข้างนอกลมมันแรง พอเข้ามาก็เจอกับปล่องภูเขาไฟ แล้วก็แมกมา บวกกับลาวา เออ ต้อง เอ้ย นี่ไงเสา คิดอยู่ มันมีตรงนั้นให้ยืน แต่ว่าไม่มีเสาได้ไงไง นี่ไง ปักเรียบร้อย <laughs> เกือบตก เกือบตก ปืด มาถึงแล้ว แล้วก็โดดมาด้านข้างสินะ อืม ปัก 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 ปักเรียบร้อย ขึ้นมาข้างบนได้อยู่ เฮ้ย นี่ไงพื้นที่ลงของเรา แล้วก็ตรงนี้โดดได้ครับ จากนั้นก็มาเจอกับทางเข้าที่เราเข้ามา <laughs> เออ มีจุดไหนอีก เดี๋ยวก่อน <laughs> เราควรไปทางไหน อ๋อ ทางนี้ <laughs> นี่ไง โห ลมก็เย็นเย็น <laughs> มา มา มาทางนี้สิ ปึ๊ก โอเค เจอทางขึ้นแล้ว เกือบเจอหินยอกหิน <laughs> หินงอกหินย้อยแล้ว อ่า โดยขึ้นตรงนี้ เฮ้ย เมื่อกี้ขาเราจม ตรงนั้นเป็นหิมะชัวร์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประตูตรงนั้น <laughs> เราเกือบตก ประตูอยู่ตรงนั้น ดังนั้นน่าจะต้องดึงไอ้ตัวนี้ นี่ไง ดึง ซัด ดึง ไม่ใช่อ่ะ ต้องดึงมาทางนี้สิ แล้วให้ลมมันเป่า ผิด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  ต้องดึงเชือก นี่ นี่ ชนไป โอเค แล้วก็มาเจอบันไดหนึ่งอัน ไต่ขึ้นไป <laughs> บันไดขาดด้วย อ่า มีเสาอย่างนี้ แล้วก็จุดยิงอยู่ตรงไหน ตรงนั้น ปัก แล้วก็ขึ้นไปครับ ทะไลทะไลขึ้นไป ยาบ โอ้โห เกือบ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  แข็งแรงใช้ได้ ปึ้ง จับจับจับไว้ จับไว้แล้วรีบ
Lara,
ปีน
watch out! Those bastards are heading your way. We did everything we could to slow them down.
โอ้ ลาล่า ดูเหมือนว่าพวกมันจะตามไป สมทบกับหัวหน้ามันแล้วเจ้าจงระวังตัวไว้ให้ดี
Thanks, Reyes. Get to the boat.
รับทราบ
If I'm not back. We're not leaving without you.
จะระวัง ตัวไว้แต่ตอนนี้หนาวซะเหลือเกิน
We'll be waiting.
<laughs> โดดแรงลมจะช่วยให้เราข้ามผ่านมันไปได้ แล้วก็ตรงนี้ ปีนต่อไป เอาชิบหาย <laughs> นึกว่าโดดพลาด ที่แท้มันมีให้เรามาเกาะตรงนี้นี่เอง นี่ไง แล้วตรงนี้ก็น่าจะ double jump ได้อยู่นะ นี่ โอเค double jump ได้ แล้วก็ไต่ได้ แล้วก็ทางขึ้นก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าหนาวขนาดนี้ <laughs> ทำไมก่อนนี้มันมีหลายฤดูจังเนี่ย เฮ้ย โอ้ยนั่นไง อ๋อ นี่ไง ตรงที่เกาะ แล้วก็มีเสา คิดอยู่ มีเสาแล้วไม่มีที่เกาะ ไป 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 ปึ๊บ เดี๋ยวก่อนนะ จะต้องลงมาสินะ <laughs> นี่ไง ปักไว้ แล้วก็เข้าถ้ำ เข้าไม่ได้อะ เฮ้ย ตรงนี้ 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 เหมือนจะลงได้อยู่ ไม่ใช่สิ ต้องปล่อยตรงนี้ แล้วก็ปักตรงนี้ นี่ไง ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ มา มา อากาศข้างนอกซึ่งหนาว เราต้องเข้าไปข้างในก่อนให้เร็วที่สุด อ่า หิมะเต็มครับ ต้องขอจุดไฟสักนิดหนึ่งเพื่อให้ความอุ่นกับร่างกาย แป๊บเดียวก็พอแล้ว <laughs> ไม่ถึงวิ อ่ะ ส่วนกระสุนเราไม่มีอะไรต้องเติม จากนั้นเราก็มีที่เหินอยู่ เหินไป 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 จับไม่โดน หรือว่าจังหวะกระโดดเราไม่ได้อะ เราไปกระโดดปริ่มเกิน ต้องกระโดดตรงนี้ เออ ได้ ถึงว่ามันก็มีจุดทางไปทางเดียวนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราดันไปไม่ได้เฉยเลย เอา เอาไม้ ไม้ ไม้ลวกใส่หัว อ่ะ ตรงนี้ โอเค จุดปีน จุดปีน จุดปีนปลาย มา มาทาง มากลางหน่อยดีกว่า ตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊ก นี่ ปักได้ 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 ปักดี เอาง่ายๆถ้ามันร่วงใส่เรานี่ <laughs> คงไม่รอดนะ แล้วก็ตีออกข้าง เล่นด้านข้างครับ ตีออกข้างเสร็จแล้วก็ลากเข้าข้างในต่อ นี่ โอ้ย เกือบร่วง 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 หลังจากที่ไต่ได้ไม่นานเราก็มาถึงแล้ว นี่ไงข้างบนสุด โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ มันกลางอาณาเขตใช่เปล่า ดูเหมือนว่ามันจะทำการให้แซมเป็นเครื่องบูชายันเพื่อชุบชีวิตแล้ว แซมเพื่อนของเรา เอาแล้วไง เอาแล้วไง อย่า อย่า นี่ ต้องยิง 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 โอ้โห ลมพัด ลมเพ โอ้กอดเป็นไปไม่ได้ โอ้ my god ท่านเราเอาระเบิดยัดไปเลยล่ะ กี อึ้ง โอเค ธนู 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 ธนูต้องพร้อม ธนูต้องพร้อม ทุกอย่างต้องพร้อม หลบ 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 นี่ แซม แซม แซมเพื่อนเรา ต้องรีบไปช่วย ต้องรีบไปช่วย พวกนี้อย่ามาขัดขวางกันดิ อุ้ย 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 หลบ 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 นี่หลบ แล้วก็แทงเข่าเข้าไป โอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้ย อุ้ย ชิบหายอะ มาแบบนี้ มาแบบ หืม เอา เอา แซม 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 ต้องรีบไป เก็บกระสุนก่อน ก่อนไป เก็บกระสุนก่อน เออ ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ เอื้อ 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 โอ้โห ลมแรง ลมมันแรง เดี๋ยวก่อน วิญญาณ วิญญาณ เครียด เครียด ได้โปรด ได้โปรด พวกมันชุบชีวิตกันมาแล้ว เดี๋ยว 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 ไอ้นี่ ไอ้ โอ้ โชคดี โชคดีของเรา มีของมากั้นไว้ โน่แล้ว โน่แล้ว มันโน่แล้ว <laughs> แซมเราโน่แล้ว มาแล้วหลังจากที่ เอาเถอะ เราข้ามมาได้แล้ว ดีนะเรามีไอ้นั้นช่วยเราไว้ แต่ว่าเราก็มาเจอกับไอ้พวกกองโจรนี่อีกแล้ว นี่ไง นี่ไง headshot headshot ไม่ตาย ไม่ตาย เราจะตายแล้ว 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 ขอหลบหน่อย โอ้โห ระเบิด ระเบิด ระเบิดลงหน้า แต่ว่าปืนพกน่าจะดีสุด นี่ ยิงก้นมันไป มาอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ระเบิดกันเองนั่นแหละดีละ เรื่องกระสุน โอ้โห ระเบิด มายังไง มัน มันอยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ ปึก ปึ้ง นี่ไง หลบ หลบ หลบข้างหน้ามันเนี่ย นี่ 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 ระเบิดมันร่วงครับ ทำให้เราเจ็บชิบหายเลย หลบ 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 หลบสักหน่อย มันคงไม่เข้าหลังเรานะ ขอถอยมาสักนิดหนึ่ง อ่ะ มาอีกรอบหนึ่ง ตี ตีมา ไม่โดน <laughs> ยิงลูกซองยังไงไม่โดน มา อีกรอบ อีกรอบ อีกรอบเหรอ ไม่ยิงแล้ว ไม่หลบด้วย อุ้ย มา มาอีกแล้ว นี่ ต้องหลบจริงนะฮะ ตอนนี้แซมโดนยึดร่างไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวดิ ลมมันแรง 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 เราทำไงดี เฮ้ย มัน โอ้โน ไปไม่ได้ แซมใกล้ตาย โอ้ย เดี๋ยวก่อนดิ โห พื้นที่ พื้นที่ชิบหายแล้ว เราจะเดินไปยังไง <laughs> ต้องวิ่งยังไงเลยเนี่ย เออ เออ ก่อนอื่นโดดก่อนแล้วกัน ปึ๊ก โอ้โห รีบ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 โดดตรงนี้ อ่า โอเค ปักได้อยู่ ดีนะ ไอเสาตรงกลางนั่นมันแข็งแรงอยู่นิดนึง โอ้โห ลมแรงมาก แต่ไม่คิดว่าพิธีกรรมแบบนี้มันจะมีอยู่จริงฮะ อ่า มาเจอกับศัตรูเป็นกอง ใครอ่ะ เหมือนพวกเรามาช่วยเหรอ ไม่ใช่ ไอ้นี่มัน ไอ้ที่มันโดนซัดปิวไปเมื่อกี้หรือเปล่า มันปีนขึ้นมาจากหน้าผาเลยเหรอ แม้แต่กองโจรมันก็ซัดไม่เลี้ยงฮะ ในเมื่อมันซัดพวกเดียวกันมันยังซัดไม่เลี้ยงแบบนี้ แล้วเรานี่ก็คือมันจะ <laughs> รอดเหรอ เราเนี่ย เออ โอ้ย หลบ หลบครับ หลบครับ หลบ หลบครับ หลบครับ อ้าว ชิบหาย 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 อย่างนี้มันต้องโดนไอ้อันนี้ ปึ๊ก ตึ้ง โอ้โห เจ็บหนักเลยเรา ปึ๊ก โอ้ย เชี่ยมันง้างเหรอง้างค้างด้วย ตึ้งตึ้งโอเค นี่ไงต้องยิงใกล้ๆเรา โอ้โหนี่ไปไกลเกิน นี่ไงนี่ไงใกล้มันใกล้มันใกล้มันเปล่าไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เอาชิบหาย กระสุนหมด ซัดรัวเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าใกล้มันโดนมันซัด หงายหลังอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนเราฟันมันไม่ได้อ่ะ เจ็บหลังเหรอเจ็บหลังมันเจ็บหลังเราต้องตีข้างหลังมัน นี่ตีข้างหลังตีข้างหลัง ข้างหลังไม่มีเกาะใช่เปล่า ข้างหลังไม่ พอเข้าใกล้มันทีไรเป็นแบบนี้ทุกที เอา นี่ไง ตายไปซะ F F นี่ซัดเข้าเต็มหน้า แต่ว่ามันดันไม่เป็นไรเลย แล้วก็มีพวกมาเพิ่มอีก นี่นี่นี่ มันก็ซัดพวกมันอยู่ มันซัดพวกมันเล่นเลยเหรอ เอามันหาย <laughs> มันหาย เอากระสุนดันหมดใช่ไหม นี่ไงซัดปลายคางไม่ใช่ <laughs> ซัดหมวกมันกระจุยดีกว่า อุ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยหลบหลบหลบครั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 บ ง้างดิง้างดิจะเข้าไปตีข้างหลังหน่อย โอ้ยติดเหรอโอ้ยชอบดูทำไมมันชอบหมดตอนจังหวะสำคัญ นี่นี่ นี่ ไม่เจ็บหลังบ้างเหรอเจ็บหลังบ้างดีจะได้ไปยิงข้างหลังอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าหันตามอย่าหันตาม ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ เติมกระสุนก่อน อุ้ยอุ้ยนี่ไงมาข้างหลังมาแล้วยิงข้างหลังมัน ซัดมันไปต่อครับปึ๊กนี่ซัดอีกรอบหนึ่ง นี่ซัดอีกซัดอีกซัดอีก ปึ๊กปึ๊กน่าจะตายนะน่าจะตายอีอี อีโอเค อีรัวๆไป แล้วก็ได้ อี พี มาอีกหนึ่งร้อยแต่ว่าแซมของเราก็ยังร้องโหยหวนไม่เปลี่ยน อ่ะขอกระสุนสักนิดหนึ่ง ลูกซองได้มาสิบเอ็ดนัดเยอะเลยนะ มาแล้วมาแล้วข้ามาถึงแล้วแซม โอ้โชคดีมาถึงทัน เอาแล้วไงเอาแล้วไงต้องกำจัดมันก่อนธนูปึ๊ก โอ้โหมันไม่ยิงหัวเรามันยิงธนูเราทิ้ง ตึ้ง เดี๋ยวมันซัดเราก่อนเลยมันซัดเราก่อนปึ๊กนี่ไงปักหลังไปที นั่นไงอาวุธของมันนี่ไงโอ้แต่ว่ามันใช้อาวุธของเราก่อนเราเห็นปืนมาแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นแม่หนูลาล่าให้ดูนี่ไงได้ปืนมันแล้วปืนมันปืนพกหนึ่งกระบอก เอาของเราอีกหนึ่งกระบอกอยู่ไหน เอาปืนเราไม่มีเอามีมีมี นี่ไงปืนสองกระบอกแล้ว ยิงยิง เฮ้ยทำไมคลิกเดี๋ยวก่อนทำไมคลิกซ้ายมันเป็นยิงปืนข้างขวา เออโอเคมันตายมันตาย มันล่วงแล้วล่วงไปแล้ว อืม ลาคาแล้วนะ ต่อไปก็คือแซม ต้องรีบไปช่วยก่อน ไอ้เจ้านี่ คิดจะมายึดร่างของเพื่อนรักของฉันเดี๋ยวจะปาดคอเลย เอา ปาดคอไม่ได้หรอ อะอะไรโอ้โหเอา เอาท่อนไม้แทง โอเคดูเหมือนว่าจะระเบิดหายไปแล้ว นี่โอ้จบสักที เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะมาช่วยเพื่อนได้แต่ละคน
Sam.
เออแซมเธอไม่เป็นอะไรนะ
Thank God.
ฉันมาช่วยเธอแล้ว เอาล่ะดูเหมือนว่าละ หลังจากที่เราช่วยเพื่อนกันเสร็จแล้วจากการพูดคุยกันนิดนึง ก็ทำให้ฉากเลื่อนขึ้นไปดูแสงตะวัน แล้วก็พายุฝนทั้งหมด <laughs> ฝนตกตอนไหนเนี่ยตอนแรกเป็นหิมะอยู่เลย อ่าตะวันออกมาแล้วแสงตะวันมีแล้วแล้วก็ฝนก็หยุดตกไป มาแล้วมาแล้ว
Going to be okay.
เอาละครับดูเหมือนว่าทุกอย่างจะจบลงอย่าง happy ending นะครับถึงแม้ว่ามันจะมีเพื่อนบางคนที่ว่าไม่สามารถรอดชีวิตกลับมา ได้
It's over. We can go now.
และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะ ครับ
Let's get the hell out of here.
สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้แล้วแหละตอนนี้ก็ กลับบ้านกันแล้วแม่หนูลาล่าของเรา
I've been so blind, so naive. For years, I resented my father, doubted him like the rest. But he